วัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาอยู่กับช่อง Nice NONZTOP วันนี้เนี่ยเราก็จะมากับการรีวิวของเล่นจูโอเจอร์หลังจากที่เราไม่ได้รีวิวไปแล้วนะ2 ปี เดี๋ยววันนี้เราซื้อมาแล้ว3 ตัวเดี๋ยวเราขอเอา6 ตัวที่เรา มาออกก่อนนะ เอาออกไปหมดแล้วนะอันนี้ก็จะเป็น3 ตัวนะอันนี้ก็จะมี Cute Crocodile นี่เป็นแบบนี้เลยนะขอขยับมันก็อีกนิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็น Cute Crocodile จะเป็นจระเข้นะ ถ้าปากได้ดูอันนี้ Cute Wolf และก็ Cute Rhino Cute Rhino เนี่ยเขาจะแยกมา3ประกอบด้วยกัน ส่วนหัว ส่วนขาของหุ่นยนต์เลยนะก็ส่วนไหล่แล้วก็หัว อันนี้ก็คือจะเป็น นอของแรดนะ นี่ Cute Rhino ส่วนนี้ก็จะเป็น Cute Rhino เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาให้ดู2 cute นี้ก่อนนะครับ Cute Crocodile นี่เดี๋ยววันนี้เราจะรวมร่างไป9 ตัวให้ด้วย นี่ Cute Crocodile นะจะเป็นหมายเลข7แบบนี้นะครับ Cute Wolf นี่ตรงนี้นะครับ เอาหัวลงนะครับแล้วก็เอาหางของเขาเนี่ยปิดลงกลายเป็น Cute Wolf แล้วก็ Cute Rhino เดี๋ยวเราจะมารวมร่างทั้ง3 ตัวเลยนะครับเดี๋ยวขอเอา2 cute นี้ออกกันนะครับ มาดูที่ Cute Rhino นะคะเราเอานอของเขาออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้นะครับจะเป็นหมายเลข9อยู่ให้ดึงเขาลง นะครับแบบนี้ แต่ตรงนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดให้ดูอยู่ก็กดเข้าไปเลยนะครับใส่เข้าไปนะครับ กดเข้าไปทั้งสองอันนะครับดึงแขนลงครับ นะครับนอของเขา นอของกับอันนี้นะครับ นอติดฝั่งนี้ จื๊บแบบนี้เป็นส่วนของ Cute Crocodile นะครับ เอาหัวของเขาลงมา แล้วจากนั้นเราก็ทำการติดมันลงไป ส่วนของ Cute Wolf นะครับจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะวางเขาลงไปนะครับ เดี๋ยวขอใส่เข้าลงล็อกกันนะครับ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงหัวลงนะครับ สังเกตไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นแรดตรงนี้ก็จะเป็น จระเข้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหมาป่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบตัวเขากันบ้างครับรอบตัวเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ณ บัดนี้นะครับ เราจะรวมร่างหุ่นยนต์ใหญ่แต่ยังไม่ใหญ่ที่สุดของเรื่องนี้ แต่ก็จะใหญ่อยู่นะครับ เริ่มจากเอาคิววูฟเนี่ยออกนะครับ เอา เจ้าหมายเลข8ออกคิววูฟ คิวคอกเคอร์ไดเก็บ นะครับ โอ้ นอของเขาเอาเก็บ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เชิญคิ้วไลออนออกมาและคิ้ว elephant ออกมา คิ้วไลออนพับหัวเขาเก็บแบบนี้นะครับแล้วก็ไว้ที่ฝาข้างนี้นะครับ ส่วนนี้ เอางวงของเขาเก็บ นี่ครับมันก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ เอา ยกขึ้นนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขอใส่ไว้ที่ เราได้แล้วนะครับขาข้างนี้แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ ได้แล้วส่วนขาของเขานะครับ มาที่คิ้วชาร์ก เก็บหัวของเขาลงไป ตรงนี้นะครับกดลงไป นี่ก็จะเป็นคิ้วชาร์กแบบนี้นะครับ มาไปคิ้วไทเกอร์นะครับ ก็เอาหัวของเขาลงแบบนี้เอาหางของเขาลงแบบนี้ นะครับ แล้วก็เอาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะใส่คิ้วไทเกอร์ลงไปฝั่งนี้ คิ้ว ชาร์กก็เอาลงไปฝั่งนี้แบบนี้นะครับ อันถัดไปคิ้ววูฟใส่ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นคิ้ววูฟได้แล้วนะครับ คิ้วคอกคได ใส่ลงไปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอหาก่อนนะครับ คิ้วอีกูและคิ้วกอริลลานะครับ เอาหัวของเขาลง เก็บปีก เก็บแขน ให้เป็นคิ้วอีกูนะครับ นะจื้อมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันถัดไปคิ้วกอริลลา วันนี้เราจะไม่ใส่พับใส่ปืนนะครับ นี่อ่ะ อันนี้เก็บเอาไว้ที่อื่นก่อน ปิ้ว เก็บแขนของเขานะครับ เก็บหัวก่อน เอาแขนลง แขนลง แขนแบบนี้เอาดึงขึ้น เอาดึงขึ้น นี่นะครับ ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะใส่คิ้วอีกูลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยคิ้ว กอริลลาลงไปนะครับ หุ่นยนต์ใหญ่มากเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยหัวนะครับ ได้แล้วค่ะ เป็นหุ่นยนต์จานเป็นหุ่นยนต์เรื่องจูโอเจอร์ขบวนการเจ้าสัตว์ประสาทจูโอเจอร์นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย